เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปที่ AWOL Coffee นะ ทีนี้ AWOL Coffee เนี่ยเราจะต้องเอารถมาจอดไว้ตรงลานจอดรถของอ่า ดับเบิลยู ที เอฟ ข้างล่างนี้นะ แล้วก็ มาซื้อมาซื้อตั๋วนะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ AWOL เนี่ยคนละ แปดสิบ บาทนะ พอซื้อตั๋วเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้รถกอล์ฟเนี่ยนะไปรับเราตรงที่ลานจอดรถนะ แล้วก็นั่งรถกอล์ฟจาก ลานจอดรถข้างล่างเนี่ยนะขึ้นไปกินกาแฟ ข้างบนที่ AWOL นะ แล้วก็ส่วน ตั๋ว แปดสิบ บาทนี้นะ เราจะใช้ไปเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อ พวกเครื่องดื่มเป็นชากาแฟหรือว่าเป็นเบเกอรี่อะไรนี่นะ ได้เลยนะ ก็จะหักเข้าไปในส่วนนั้นเลย แล้วก็ สำหรับใครที่ เที่ยว AWOL นั่งกินกาแฟที่ AWOL แล้วลงมาข้างล่างนี่นะ กลับมาที่ลานจอดรถเนี่ย ถ้าอยากเข้าไปเที่ยวที่ ดับเบิลยู ที เอฟ ซึ่งก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อตั๋วแล้วนะ ก็คือซื้อตั๋วหนึ่งครั้ง จบเลยเที่ยวได้สองที่นะสำหรับ AWOL Coffee แล้วก็ ดับเบิลยู ที เอฟ Coffee นะ
เป็น ข้างในคาเฟ่ของเปิ้นนะ วิว ก็จะเป็น ป่าสนนะเนาะ ป่าสน อยู่ตามที่เราขึ้นมากันนะ ตรงตรงลุ่มปูนะตรงอ่า ตรงลุ่มปูนะ ที่มีรถจอดอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็ที่มี อ่าหมาสีเหลืองนู่นนะ ที่หมาสีเหลืองอยู่ตรงนู้นนะอันนั้นคืออ่า ดับเบิลยู ที เอฟ นะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มี คนรู้จักเยอะอยู่นะเจ้าอันนั้นเราก็เคยปามาแล้วนะเจ้าสำหรับ ดับเบิลยู ที เอฟ และอันนี้ก็คือเพิ่งเปิดใหม่นะเจ้าเนี่ยนั่งรถกอล์ฟกันขึ้นมาตะกี้เนี่ยเจ้าเนี่ยนะ จะต้องนั่งรถกอล์ฟขึ้นมานะเจ้าเพราะว่า ทางมันค่อนข้างแคบเนาะ แล้วก็ชันตัวนะเจ้า เพื่อก็จะเอารถกอล์ฟขึ้นมาส่ง นี่ก็จะเป็นตัวของคาเฟ่นะคะเพื่อก็จะเอา รถกอล์ฟมาจอด ตังลุ่มพุ่นจะเป็นบ้านปงแยงนะเจ้า นี่นะ ก็เพิ่นจะให้เอารถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถแล้วก็นั่งรถกอล์ฟขึ้นมานะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างบนนี่นะเจ้า นี่เจ้า นี่ก็เป็นรถกอล์ฟ
ก็ตอนนี้นะเราก็จะนั่งรถกอล์ฟอ่า ปิกมาที่อ่าลานจอดรถนะ ลงมาตังอัน ดับเบิลยู ที เอฟ เนี่ยนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปกันก่อนนะป้ากันให้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า